เพื่อนๆ คะ ถ้าเราเจอตม.หรือนิวกังเขาพูดกับเราแบบนี้ ไม่ทราบเพื่อนๆ จะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เขาพูดว่า ถึงคุณจะอยู่ดูแลสามีที่เป็นอัมพฤกษ์มาแล้ว 24 ปี และลูกๆของคุณก็พ้นนิติภาวะกันทุกคนแล้ว ส่วนรายได้ของคุณยังไม่ได้อยู่ในระดับมาตรฐาน ณ เวลานี้ คุณสมบัติของคุณยังไม่เหมาะสมที่จะดำรงชีวิตต่อในญี่ปุ่น หมายความว่าเขาเชิญคนของเรากลับประเทศอย่างนั้นหรือคะ ถึงจะไม่ใช่ตัวเราเอง อนาคตก็ไม่มีใครรู้ค่ะ แค่ฟังประโยคนี้แล้ว ก็เจ็บหัวใจเหลือเกินนะคะ คนของเราทำให้ถึงดวงจันทร์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้แค่ปากซอย วันนี้พี่จึงรีบนำเรื่องนี้มาบอกต่อให้กับเพื่อนๆที่รักทุกๆคนค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ระมัดระวัง รีบป้องกันปัญหาเรื่องของวีซ่ากันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าชีวิตเป็นช่วงขาขึ้น ขาขึ้นก่ายหน้าผากหรือเปล่าคะ ขำๆค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆเครียดค่ะ เพราะอย่างไรก็พอมีวิธีทางแก้ไขได้บ้างค่ะ topic ของเราวันนี้คือวีซ่าหลังหย่าหรือคู่สมรสเสียชีวิตเราจะต้องทำอะไรบ้าง Golden Week นี้เพื่อนๆคงไปเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมคะ เที่ยวให้สนุกค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเวลาฟัง แชร์เก็บไว้ก่อน ว่างๆค่อยกลับมาดูก็ได้ค่ะ มาเข้าเรื่องของเราเลยนะคะ กรณีที่คู่สมรสเสียชีวิต หรือหย่าร้างกัน รายละเอียดที่พีจะรีวิวให้เพื่อนๆในวันนี้ สามารถดูเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่ๆ ที่เราจะต้องทำหลังจากคนที่เรารักเสียชีวิตหรือหย่าร้างกัน หัวข้อที่ 1 คือให้รีบแจ้ง Immigration หรือนิวกัง ภายใน 2 อาทิตย์ หลังมีการหย่าร้างหรือเสียชีวิต หากมีการละเลยในการแจ้ง อาจจะมีการถูกปรับเงิน และมีผลกระทบต่อการต่ออายุวีซ่าในครั้งต่อไปด้วยค่ะ เพราะการเป็นคู่สมรสของชาวญี่ปุ่น โดยไม่มีกิจกรรมติดต่อกันเป็นเวลา 6 เดือน ทางนิวกังหรือตม.สามารถทำการยกเลิกสิทธิ์ สถานภาพการพำนักได้ค่ะ พี่หายไปนาน ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆเข้ามาปรึกษา consult ส่วนตัว ผ่านทางไลน์และซูมค่ะ การปรึกษาผ่านทางนี้ก็มีข้อดีเยอะนะคะ เพราะเราก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากัน มองตากัน และสามารถเล่าประวัติส่วนตัวย้อนหลังได้เต็มที่ค่ะ เพราะประวัติของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป การเตรียมตัว การเตรียมเอกสารก็แตกต่างกันไปเช่นกันค่ะ ส่วนทีมงานของทนายเราก็จะได้ตั้งคำถามได้ตรงจุด แล้วนำมาวิเคราะห์ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงเรื่อง แถมยังช่วยอุดจุดอ่อนให้ได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญจะได้ช่วยแนะนำการเตรียมตัวให้ถูกต้องในการต่ออายุวีซ่าในครั้งต่อไป รวมถึงการเตรียมความพร้อมของวีซ่าในอนาคตได้ด้วยค่ะ คือลองถูกกันอย่างเดียว ไม่ต้องลองผิดกันอีกแล้วนะคะ โอเค มาถึงหัวข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อนี้คือเราต้องทำการเปลี่ยนสถานภาพการพำนัก หรือเปลี่ยนชนิดของวีซ่าค่ะ ถ้าถามว่าจากวีซ่าแต่งงานแล้วจะเปลี่ยนเป็นวีซ่าชนิดอะไรได้บ้าง ตรงนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแต่ละคนเลยค่ะ คร่าวๆก็จะมีดังนี้คือ 1. เปลี่ยนมาเป็นวีซ่าเทจูชะ หรือสิทธิผู้พำนักขอถิ่นฐานค่ะ 2. เปลี่ยนมาเป็นวีซ่าทำงาน หรือ working permit ค่ะ 3. เปลี่ยนมาเป็นวีซ่าเอจูชะ หรือวีซ่าถาวรค่ะ ส่วนผู้ที่ถือวีซ่าชนิดเทจูชะและเอจูชะ หรือผู้ที่เปลี่ยนสัญชาติแล้ว จะไม่มีผลกระทบจากการหย่าร้างหรือเสียชีวิตค่ะ สรุปหลังจากคู่สมรสเสียชีวิตหรือหย่าร้างกันแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำคือ 1. แจ้งนิวกังหรือตม.ภายใน 2 อาทิตย์ค่ะ 2. เปลี่ยนชนิดวีซ่าภายใน 6 เดือนค่ะ ถ้ามีเวลาเพื่อนๆก็สามารถนำเนินเรื่องและยื่นกันเองกันได้เลยค่ะ ก่อนไปวันนี้พี่ขอมอบดอกสวยๆทรงพลังสีม่วงให้กับเพื่อนๆที่รักทุกๆคนค่ะ ชื่อดอกวิสทีเรีย หรือดอกฟูจิ ตอนนี้กำลังบานเลยค่ะ มีความสุขช่วง Golden Week นะคะ ขอบคุณมากค่ะ